การทางเขาพ่อได้พี่น้องเอ้ยเซาเอื้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศงานศพพี่น้องจ้ากำลังเคลื่อนศพเนาะ เคลื่อนศพท้าวทองไหม อายุเพิ่นก็ยี่สิบเอ็ดย่างเข้ายี่สิบสองพี่น้องจ้าเดือนห้านี่ก็อายุยี่สิบสองปีเนาะ เป็นน้องเสี่ยวก็แม่น
เออได้ว่าแดน
เป็นน้องเสี่ยวก็แม่น
อย่าว่าได้สิเปิดแดนนะ
หรือว่าอัน ญาติพี่น้องก็แม่นพี่น้องจ้า อยู่ที่บ้านนาการ
อย่าว่าอย่างนี้เด้อพี่น้องอย่าดราม่าหนูเด้อมึงมาฟัน ว่าสิเปิดแดนบ่วะ
ก็คือเพิ่นป่วยพี่น้องจ้าเพิ่นป่วยเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเนาะแล้วก็ป่วยมาเพิ่น
เปิดได้นะเป็นงานแรกได้นี่นะที่เปิดแดน
ในเงินเขาเจ้าว่าเป็นไข้ยุงพี่น้องจ้าไข้ยุงขึ้นหัว
เฮ้ย
แม่นบ่ถ้าเป็นไข้ยุงขึ้นหัว
ฮะ อาเสติดติดกับอันติดหยังเพิ่นติดติดบ่รู้คือกันแล้ว งานแรกเดี๋ยวจะเปิดแดนนี่นะ
อือ อันไข้ไข้ยุงขึ้นหัวก็ติดเชื้อในติดอันเชื้อในกระแสเลือดหั้นแหละ
เออติดติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นแหละ
แม่นหั้นแหละ
เธอบ่ได้เอารถมาติ
บ่ได้
ประสาทอะไร
ไกลอยู่บ่ป้าปราสาทน่ะ
บ่บ่
บ่ไกลบ่
ไกลร้อยนี่ภาคบ้านไปนี่ก็แม่
โอ้ บ้านนาการพี่น้องจ๋า อันนี้เรือนอัน
ป้าตี้แม่เฒ่าก็ว่าแม่เฒ่าแน่
สาวนัดพี่น้องจ๋า
ยินบอก
ฮะ
แม่เฒ่าก็ว่าแม่เฒ่าแน่ตี้
แม่เฒ่าติอ้าวแม่เฮาคือเอิ้นเจ้าเอื้อย
เอาแม่นอยู่ดอกแม่มึง
น่ะ
แม่มึงห้องเอื้อยมึงก็ห้องไม่เฮา
ก็เฮาอยู่นำแม่
หลานเถอะหลานเป็นหลานกู
อื้อ
รถไปจอดแม่เพื่อนพ่อนกูห้องแม่เฒ่าใช่ไหมจ๊ะ
แล้วแม่ใช่นี่
อ๋อคนก็ บ่หลายปานใดพี่น้องจ๋าก็พอสมควรอยู่ เธอถาแหน่
มาโลดเลย
อ้าวก็ลอยย่างลัดไปนี่ ไปไปบ่ต้องเอาไปดอกย่างมาฉันก็บ่ได้เอารถไปนะคือกัน
สิละเนี่ย
ไปปราสาทบ่ได้ไกลนี่วิทย์บ้านนี่ เพลงกับเพลงวัยรุ่นพี่น้องจ๋า เพลงแดนซ์พุ่นน่ะสายปาร์ตี้ มีแต่เฮาบ่ได้ขี่รถมา โอ้ปราสาทก็ใกล้ๆหนึ่ง ปราสาทก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องจ๋า อ้าวบ่ได้มีบวชจู จูงบ่ โอ้ เอาคือบ่มีบวชจูงอ้าย งานแรกพี่น้องจ้างานแรกที่เห็นแบบนี้เนาะ ก็คืออันเพิ่นบ่ได้บวชจูงคืออันบ้านใหญ่เฮาพี่น้องจ้า ก็คือตามความเชื่อเนาะแต่ละความเชื่อ แต่ละ อย่างแต่ละอันแต่ละศาสนาก็บ่คือกันเนาะ ศาสนากับศาสนาพุทธคือกันแต่ว่าความเชื่อบ่คือกันพี่น้องจ้าก็มี แตกต่างกันออกไปเนาะ
นี่แหละ
ทางบ้านใหญ่เฮาส่วนหลายเพิ่นสิอั่นมีบวชจูงเนาะมีบวชขาวแล้วก็บวชอันจั่ว งานแรกที่เห็นเนาะไปแบบม่วนอะดิ <laughs> ไปแบบบ่โศกบ่เศร้า โอ๊ยอมขนมก่อน
อุ้ยเอ้ย
ฮะ
ครั้งแรกที่เห็นคือว่าแล้ววัยรุ่น
เออวัยรุ่น
แล้วก็ไปตาเต้นอยู่ได้แนวนี้
ผู้บ่าวน้อยบ่ทันเลยมีลูกมีเมีย น้อยก็บ่น้อยไปได้อายุยี่สิบสองผู้ดีเต็มบ่า
นี่นี่เงินนะเก็บไว้เลยนี่เงินเงิน มามาสิบังแรกมันนี่
เบิ่งเงินเบิ่งเลขแฮงก่อน ฮะ
ได้พันหนึ่งคืนที่เขา เสียพัน
ได้ขึ้น ได้ขึ้น หายก็ไข่เลย
ยังยังเสียแต่สามแสนคืนเลย คืนสามแสนยังไม่ได้ พันหนึ่งได้คืนมาแล้ว โอ้ยเอาที่ กายที่ปี
ติดลิขสิทธิ์ซะบ่จักพี่น้องจ๋า
มันแม่นบ่นั่นเขตมันเท่านี้
ร้อยไปหนามาดูร้อย ผู้ผู้เสียชีวิตพี่น้องจ๋า หน้าตาดีได้พี่น้องอันนี้เป็นอันน้องโซลาเพิ่น ไปโลด ผู้ยืนเป็นลางมาอันนี้เป็นอ้ายเพิ่นพี่น้องจ้าเสื้อสีม่นๆเป็นอ้ายเพิ่น ก็คือเป็นอันเสี่ยวแม่น้องเดือนแหละเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกัน เขาโรงเรียนนำกันพี่น้องจ้า เพราะว่าอันท้าวทองไม้ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตน่ะอายุ ยี่สิบเอ็ดปีพี่น้องจ้าเดือนห้านี่ก็เข้ายี่สิบสองปีเนาะ ติดเชื้อในกระแสเลือดพี่น้องจ้าหรือว่าภาษาบ้านเฮาอะ ไข้ยุงขึ้นหัวพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง
พยาวอนแล้วนอนแลนขามทงเบอร์หมอ โอ้ย แลนมาจักมันแลนมาฮอดตอนใดติ
เออเฮาเห็นแนมไปพี่น้องที่พากันเว้ากันว่าอั่นศาลาบ่หรืออิหยังอันนั้นน่ะเป็นนั่นเขาเจ้าเผา ผู้ตายมีแรงเด้
แตกวุ่นแล้วบ่ ยาคูออกแล้วพี่น้องจ้าก็สิเตรียมวางเพลิง เตรียมสุมเพลิง
อยู่บ้านเฮาเอิ้นก็เตรียมเผาหรือจูด
เอาใหม่ดู
อืม อืมเผาจูด
อ๋อบ้านเราเอิ้นเตรียมเผาหรือว่าเตรียมจูด
เออ
หือ อ๋อเป็นคนสุภาพแม่เฒ่า บ่ได้อัน
นี่นี่นี่มาเอาอันนี้นี่ ใส่ขมอม
อ่ะเขาเจ้าบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายรอยบ่
หายไปเลย
บ่แล้วก็เรือนเขาเจ้าหั้นแหละ
เขาก็เผามันก็สิจะว่านั่นแหละ อืม อืมเอาเลย
อ๋อเพิ่นเฮ็ดอันธาตุอยู่ปราสาทพี่น้องจ้า เพิ่นเฮ็ดธาตุอยู่ปราสาท
อืมชาติหน้าเราเป็นคนผู้ผู้ดีเลยฮะเอ้ยอ่ะ
มึงไปก่อนกูจะน้องไปลำนางมึง
ฮ้วย
ว้าวว้าวไปแล้วบัดนี้
เอาไปเกิดบนดีสมสุขเด้อเกิดชาติหน้าเอาอายุมาหลายๆฮ้วย
มาตีด้วยได้อล่ะแต้มน้อยเด้อชาติหน้า
บอกเลขนี่บ่จัก กลับพี่น้องจ้าบัดนี้ เตรียมกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ลาละพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
มาชมมันตาจ่อยพอดีแล้วเรามากล
กดติดตามช่อง แม่น้องเดือนให้เด้อผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ จะได้กระเพาะกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ๋ากะสบายดี